เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม คลิปนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Stick War สาม กับ Stick War สาม อัปเดตอีกรอบหนึ่งนะผม อัปเดตนี้มันมาอย่างน่าเหลือเชื่อนะ ผมว่าเป็นอัปเดตเล็กๆที่ผมว่ามันน่าสนใจ ถามว่าทำไมมันน่าสนใจหรอครับ ดูนี่นะ เฮ้ย โหมดใหม่ใน Multiplayer และ Single Player นะฮะ ซึ่งโหมดนี้อ่ะ มาอันแรกก่อนนะ เขาบอกว่า New Battle in สิบสี่ โฮก็คือโหมดใหม่จะเริ่มในอีก สิบสี่ ชั่วโมง ผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเกี่ยวกับเดย์นะฮะ น่าจะเอาชีวิตรอด โอเค ส่วนอันนี้จะเป็น ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเราจะเจอกับทีมวูดแลนด์นะฮะ คือตอนเล่นรอบแรกนะ คือเขาจะมี ถ้าเราเล่นชนะเนี่ย เราจะได้กล่องสมบัติมาด้วยนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกล่องสมบัติหรือกาชาดังนั้น เราจะไปเล่นให้ดูกันนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าโหดมากๆเลยนะฮะ แล้วผมจะพาไปเล่นระดับ insane ให้ แต่จะใช้เซตนี้นะครับ เซตนี้แนะนำอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ ที่ผมไปลอง test มาสัก หนึ่งถึงสอง รอบแล้ว ในรอบแรก ในการเจอรอบนี้นั้น คือมันจะมีพวกนักดาบมันแอบออกมาอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวให้มันขุดมานาสักคนหนึ่ง อัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตที่ท้าทายคนมากเลยนะ โหมดระดับยากนี่คือยากจริงๆ เดี๋ยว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  ผมต้องเอาอันนี้ เพราะว่ามันจะมีนักดาบออกมาอยู่ โอเค วางไว้นี่ก่อน ขุดไว้ โอเค ฝั่งนู้นยึดนะ ได้ปกตินะฮะ นั่นไงมาแล้วนั่นแล้วกดเลยก่อน นั่นแหละ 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 มันมาแล้ว ข้ามมัน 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 เออ มันจะมาแบบนี้ตลอดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาตอนไหน น่าจะมาทุกๆ สามสิบ วินะฮะ ถึง สามสิบ วิมันก็น่าจะออกมานะฮะ โอเค ให้มาอยู่นี่ก่อน ฝั่งนู้นเป็นอะไร ฝั่งนู้นเป็นนักดาบใส่หมวกกับ เออ นักธนูนะฮะ โอเค อย่างน้อยก็จะได้มีโหมดใหม่ๆมาเล่นฮะ มาให้เราได้เทสกันนะฮะ โอเคอะ ให้มันอยู่นี่แหละ เวลามันออกมาจะได้ตีทีเดียว โอเค กดเลย น่ากดออกมา ฮะ หนึ่งนาทีสิบสามแล้ว ดูซิว่า หนึ่งนาทีสามสิบมันจะออกมาไหม โอเค ยี่สิบแล้ว เดี๋ยวผมต้องเอาสเปียร์ต้นออกมาแล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นั่นไงจริงด้วย แสดงว่ามันออกมาทุกๆสามสิบวิ โอเค มันจะออกมาทุกๆสามสิบวินะฮะ โอเค ดังนั้นก็มีเวลาเตรียมตัวเอาหาเราไปฮิว ฮิวฮิวไป ไปเลย ไปเลย อย่า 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 ฮะ โอเค มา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 ออกมาต่อออกมาต่อ โอ้โหมันฆ่ากูเราไป คนหนึ่ง พอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคเตรียมตัวสามสองหนึ่ง ฮึบตัวเล็ก ฆ่าอย่างรวดเร็ว เนี่ยแหละคือสไตล์ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ปกป้องนักธนู โอ้ยปกไม่ได้ เดี๋ยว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  อย่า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  เออคนนึงได้ยินเสียงอยู่ มา โอเคสามนาทีแล้ว ต้องเอาทหารไปฮิวหน่อย ตอนนี้เริ่มช้าแล้วนะ เกมเริ่มยืดเยื้อ ถามว่าโหมดนี้มันยากไหมก็มันอยู่มันมีระดับให้เลือกเล่นอยู่นะฮะใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองแบบ normal ก่อนก็ได้นะฮะ โอเคพอแล้ว มันมันไม่ได้ฮิวนานขนาดนี้ เออขยับมาหน่อย อ่า โอเค น่าจะชิวๆมา เออนั่นแหละนั่นแหละฝั่งนู้นมีฝนกรดนะครับผมจะไม่ผิดนะ ผมเคยเล่นมารอบนึงแล้วมันปล่อยฝนกรดมาด้วย อือฮึ ยัง ฝั่งมีเมลิกมาด้วยโอ้โห ศึกดุดุเดือดจังเลยนะฮะ อืม เดี๋ยวถ้ามันออกมาอีกรอบหนึ่งเราจะบุกทันทีแล้วนะเราจะไม่รีรอรอลานะฮะ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อัพไปก่อนหนึ่งเจือก สิบสองสิบสามสิบสี่ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอเค ไม่บุกนะฮะฝั่งนู้น โอเคใครบุกละ เฮ้ย ไปบุกเลย ต้องบุกแล้วครับ เดี๋ยว
Attack! Attack!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาป้อมกลางก่อน โอเคมันจะแล้วก็จะมีมันจะมีให้เรามันจะมีการดึงชื่อ ศัตรูฝั่งเรามันจะมีการดึงทหารฝั่งเราด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเอานักขุดกลับเข้าบ้านเลยก็แล้วกันไม่ต้องละ นี่นี่นี่แค่นี้นะฮะวิธีชนะง่ายๆเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะแนะนำเซตนี้เลยเพราะว่าจัดการไอตัวทหารมาได้ดี โอเคจบไปอย่างง่ายได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกัน กันอีกโหมดหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะเป็นโหมด สอง วี สอง นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวมันมีผมมีรูปที่ว่ามันให้หีมาอยู่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะฮะ โอเค ก็ราวๆนี้สำหรับโหมดเอ่อ Battle Solo นะฮะก็เราจะได้เจอกับ Woodland ประมาณนี้นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม
Four, three, two, one.